สบายดี สบายดี พี่น้องปองปายสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดบุญเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อลอยกระทงวันที่ 29 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่วัดศรีเมืองเนาะ มื้อนี้เพิ่นจะมีการเวียนเทียนแด่ มื้อนี้เฮามาก็ 7 โมงยังแล้วนี่นะ แต่ว่าคนยังบ่หลายเด้อ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ เบิ่งบรรยากาศว่าโซนด้านในจะมีคนหลายบ่ คนบ่หลายบ่ แต่ว่าวัดนี้เป็นวัดดังเจ้าแม่ศรีเมืองนะ ทุกคนน่าจะฮู้ดีเนาะ เฮาก็เคยมาเทื่อหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง บ่ต้องว่าหลายอย่าห่างพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าโซนด้านในคนจะหลายบ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน เข้ามาโซนด้านในเนาะ มาด้านในนี่คนก็รู้สึกว่าเริ่มมาหลายเติบแล้ว นี่ก็เป็นบ่อนขายดอกไม้เนาะ บูชาดอกไม้ต่างๆ บ่อนพักรถก็มีนะ บ่อนพักรถพักลาได้ แล้วก็นี่ ข้างนั้นเพิ่นจะมีบ่อนหยังเกาะ เพิ่นว่ามีโคมไฟเด้ มีโคมไฟเด้อ ด้านหนึ่งจะมีโคมไฟเนาะ เฮาจะย่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ไปนั่นนะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนำกัน อันนี้ก็เป็นบ่อนอันนั้นเกาะเสาหลักเมือง เจ้าแม่ศรีเมืองแหละเนาะ ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมแล้วแหละ เจ้าแม่ศรีเมือง ย่างเข้าไปบูชมบูชา ขอเลขขอหวยแห่ บ่แม่นเนาะ ขอในสิ่งที่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
มีต้นสามัคคีแห่ออกพรรษา
คนหลายอยู่เด้ คนพี่น้องเอ้ย
แห่ออกพรรษา วันนี้เว้าเรื่องกฐินไม่ออก บางคนบ่เข้าใจนะว่าไปบุญกฐินนี่สิเอามีหยังแน่ไป ไปบุญกฐินน่ะต้องเอาหยังแน่ บุญกฐินนี่เว้าเรื่องการถวายผ้า ไม่ออกเอาสบงก็ได้
สิคนก็หลายเนาะ เข้าไปในแล้วก็คนก็หลายเติบเนาะ
เพิ่นขายแยกอยู่
นี่ก็
เอาอันใดก็ได้ที่
โคมไฟเพิ่นยังบ่ทันไต่ โคมไฟพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังสิไต่โคมไฟเนาะ แต่ยังบ่ทันไต่
เพราะว่าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นบริวารกฐินเด้ แล้วเอาไปนะ ผ้าก็ต้องใช้ได้ได้แม่ออก
พี่น้องนี่
ยกตัวอย่าง เอาผ้าผืนบางๆ เอามาถวายให้ผู้เว้าอยู่ซะ คืออาตมานี่ อันนี้
โคมไฟได้พี่น้อง
นุ่งให้ข้าน้อยแหน่เด้อ
โคมไฟ
มันไปพึ่งออกป้าทุกว่ะ มันก็ใส่บ่ได้ ก็บ่สามารถนุ่งได้ นี่
ถ่าย
ฉะนั้นแล้ว
ถ่ายฮอดโซนนั้น
อาตมานี่เว้าไปในเบื้องต้นเลยคือว่า
เป็นโซนถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย งามไหมนี่นะ
ต้องควบคู่กับปัญญา
งามไหมนี่
เราต้องมีปัญญาพร้อม เราต้องมีปัญญาพร้อมเด้
โคมไฟเลยพี่น้องเด้อ งามหลาย งามหลายเนาะ
สุขังให้เจริญ มั่งมีร่ำรวย ถืกหวยพัฒนาเด้อ อุอะมุมะมูลมาเพียง เว้าเด้
บรรยากาศที่ว่าเพิ่นกำลังสิ
ทั้งอยากเว้าทั้งอยากถ่ายรูป มาอ้าปากผงาบผงาบ
7 โมง อันนี้
รูปออกมา เขี้ยว 32 เล่มเห็นเบิด
สาธุ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนด้านหน้าก็นี่บ่อนเพิ่น
ส่วนหลายนี่บ่อยากเชื่อมือกล้องมาได้เนี่ย เฮาให้ถ่ายนี่ถ่ายงามๆ นิมนต์ บ่แม่นว่าอาตมาถามกินได้ไม่ออก อันนั้นน้ำปานะ คิดว่า
นี่ทุกคนเบิ่งบรรยากาศว่าคนก็รู้สึกว่าเริ่ม
เพิ่นเอามานะเดี๋ยวตั้งโต๊ะไว้อยู่พี่ไม่ออก
หลายขึ้นแล้วทุกคนเด้อ
เอาปั่นอยู่พุ่นบ่โอ้
คนรู้สึกว่าเริ่มหลายขึ้นหน่อยนึงแล้วเพราะว่ามาหานของขายเครื่องต่างๆแล้วทุกคน
พอเห็นจั่วหามถังมา หามถังมาอาตมาคิดว่าแม่นแล้วแหละว่าบอกจั่วหามอยู่พุ่น
หลายเติบทุกคนเด้อ
จั่วว่านักเลยปะว่า
คนก็เข้าไปโซนด้านซิมแหน่บางคนก็เข้าไปอยากให้โฮมโซนด้านซิมแต่ ก็กำลังสิเวียนเทียนว่าเนาะบ่ฮู้ว่าจักโมงเนาะพี่น้อง
สาธุไม่ออก ไม่ออกวิไลวันพร้อมด้วยคณะเนาะไม่ออกพงแสง
บ่ฮู้ว่าจักโมงสิเวียนเทียนพี่น้อง
ไม่ออกพรไม่ออกคำพงไม่ออกผู้ทองสวรรค์
เห็นบ่ คนก็ถือว่าหลายอยู่แต่ว่าจะหา7 โมงพี่น้อง
ศรัทธานำปนะ ถวายแก่คณะสงฆ์ในมื้อนี้
จะหา7โมงอันนี้เป็นโคมไฟของเพิ่นเนาะ
ปูโมทนาเด้อขอมกขอบใจ
เป็นโคมไฟเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านนำขอให้เป็นเศรษฐีไม่ออก
โคมไฟเนาะเพิ่นยังบ่ทันตั้งครับพี่น้อง
เจริญ รุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานการเงินเงินไหลนองทองไหลมา
เพิ่นยังบ่ทันไต่อยู่เนาะ ไต่ก็น่าจะงามกว่านี้เนาะแต่บ่ฮอดโมงบ่ฮอุดยามอยู่เนาะ
สาธ
นั่นแหละ
บูชาพระรัตนตรัย
เด้อพี่น้องโอเคเด้อพี่น้องแล้วก็สมมาพาควรนะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่บ่ทันได้เวียนเทียนนำเพิ่นเนาะเฮาก็ฝากไปแคมของเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามเด้อพี่น้องหลายๆเด้อ
ในลำดับต่อไปขอเจริญพร ในบ้านสีเมืองตัวแทนหมู่บ้านขึ้นไต่เทียนชัย
บ่ทันนะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ ไปก่อนพี่น้องไปแคมของให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมื้ออื่นจะมีบุญส่งเฮือก็เต็มระบบไปเลยเนาะจัดเต็มระบบเลย
อ่านรายนามขออนุญาตอ่านรายนามไม่ออก
เอากองใหญ่ไปให้งามๆให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ
วิไลวันบัวหลับบัด
บ่ต้องว่าหลายอย่างห่างพี่น้องขอขอบใจพี่น้องเข้ามาติดตามช่องหลายๆขอขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
ขอมุขโมทนา เป็นว่าไม่ออกซื้อ